สวัสดีครับ หนังที่เพิ่งไปดูมาก็เรื่อง Analog Squad นะครับ จุดขัดใจจุดแรกนะก็คือ ฟอนต์ในโปสเตอร์เนี่ย จริงๆ แม่งโคตรโคตรดิจิตอลเลย มันไม่ใช่ Analog Analog ไม่ใช่แบบนี้เนาะ Analog ไม่เป็นพิกเซลอะแต่ว่านั่นไม่ใช่แก่นของหนังนะ แล้วพูดทำไม หนังก็เป็นเรื่องของ ครอบครัวหนึ่งเนาะที่ แยกย้ายกันไปนาน ก็คือเกลียดหน้ากันนั่นแหละ แล้วไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แต่วันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่ ใกล้จะจากกันแล้วล่ะ ก็ อย่างน้อยก็มาพบกันหน่อยเป็นครั้งสุดท้าย ก็ยังดี แต่ว่าก็จะมีปมเนาะ อยากจะกลับแต่ ด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ ไม่พร้อมที่จะเอาครอบครัวปัจจุบันของตัวเองไป อาจจะไม่มีหรืออะไรบางอย่าง เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ ไม่สามารถเอาตัวจริงไปโชว์ได้เนาะก็ทำให้จำเป็นต้องจ้างคนนอกมาแสดงเป็นครอบครัวของตัวเองเนาะเท่านั้นแหละก็เกิดความชิบหายวายป่วงเกิดขึ้นเนาะซีรีส์เรื่องนี้จริงๆก็จะมีหลายหลายเส้นเรื่อง ของหลายตัวละครก็คือเป็นปูมหลังหรือปูมปัจจุบันของตัวละครที่ปลอมมาเป็นครอบครัวจำแลงเนาะ แต่เส้นเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องนี้แหละ เรื่องยิบย่อยก็จะเป็น ครอบครัวเป็นดาวโป๊ แม่เป็นดาวโป๊ หรือพ่อมีเมียน้อย หรือตัวเองเป็นมะเร็ง โดยที่เหตุการณ์เนี่ยมันก็ หลักๆอยู่ที่พังงาเนาะเกิดขึ้นในยุค 90 เกือบ Y2K ปีเกือบเข้าปี 2000 เนาะคือเราจะเห็นการโทรศัพท์ในรูปแบบต่างๆอ่ะหนึ่งมีแน่ๆเพจลิงก์ ซึ่งผมเกิดไม่ทัน แล้วผมไม่รู้ว่า เพจลิงก์มันทำงานยังไง ก็เพิ่งมารู้จากหนังเรื่องนี้ว่าการใช้เพจลิงก์ก็คือเราต้องโทรไปหา call center แล้ว call center จะพิมพ์ ข้อความที่เราพูดส่งไปหาเลขหมายปลายทาง ก็เพิ่งเคยรู้เรื่องนี้เนาะ หรือการเห็นการกลับมาของตู้โทรศัพท์ที่ เราอาจจะไม่ได้เห็นในชีวิตจริงแล้วตามท้องถนน ไม่มีแล้ว เราก็จะได้เห็นบรรยากาศการ ยืนต่อคิวกันเพื่อคุยโทรศัพท์เนาะ ถ้าเกิดคุยนานแล้วมีคนต่ออยู่ก็อาจจะเกิดการกดดันขึ้นได้เนาะซึ่งเป็นบรรยากาศที่ ไม่ได้เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วสำหรับคนที่มีภูมิหลังร่วมเนี่ย น่าจะนอสเตอร์เจียพอสมควร ส่วนที่ไม่ชอบคือส่วนตอนที่แม่ตายเนาะคือ อยู่ๆแม่สบายดีมาตลอดต้นเรื่องคือแม่สบายดี พ่อต่างหากที่ป่วย แล้วพ่อฟื้นขึ้นมา แต่ไปไปมามาพ่อฟื้นขึ้นมากับอยู่นานกว่าแม่แล้วแม่ไม่ได้มีอาการอะไรหาอะไรเลยแล้วอยู่ๆแม่ก็ตายอย่างหมา ตายอย่างหมาคือตายอย่างไม่ได้มีคุณค่ากับเรื่อง ไม่ได้นำไปสู่ความเศร้าความ อะไรของเราเลย กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ผลลัพธ์ของการโกหก ไม่ชัดไม่ดีพอ การโกหกมันโอเคเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องดีใช่ไหม ฉะนั้นมันก็น่าจะมีผลลัพธ์ที่ รุนแรงมากกว่า เพราะว่าตอนจบอะตอนสุดท้ายคือ happy ending ทุกคนกลับมารักกันพ่อครอบครัวที่ถูก โดนโกหกก็กลับมา คืนดีรักกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีผลอะไรกระทบเลย มันน่าจะมีผลกระทบใน ระดับ multiverse อะ สมมติถ้าตัวละครแม่ไม่ได้ตายอย่างหมา แต่ว่าเป็นผลของการโกหก สมมติว่าไอ้ทีมต้มตุ๋นเนี่ยโกหกครอบครัวปู่ย่านี้แล้วนำไปสู่ความเข้าใจผิดของย่าซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตของย่า เรื่องมันจะ impact ขึ้นไปอีก ซีนที่จะ สารภาพเรื่องราวทั้งหมดก็จะกดดันลงไปอีก การให้อภัยของพ่อก็จะยิ่งคิดหนักขึ้นไปอีกคนดูก็มักจะจินตนาการว่าตัวเองถ้าเกิดเจอเรื่องแบบนี้ ลูกหนีไปโอเคยังพอให้อภัยได้ แต่ลูกโกหกจนแม่เสียชีวิตจนเมียกูเสียชีวิต คุณจะให้อภัยหรือเปล่า มันเกิดเป็นคอนฟ lict ในใจของผู้ชม เชี่ยถ้าเกิดเป็นกูกูจะทำยังไงวะ มีคอนฟ lict หนึ่งในเรื่องที่ ทำได้ดีนะก็คือการหนีคดี พ่อคิดว่า เราควรจะเป็นพลเมืองดี ควรจะไปแจ้งตำรวจบอกตำรวจบอกความจริงเขาไปไม่ผิดจะกลัวอะไรในขณะที่ลูกคือ ก็อธิบายว่า ฉันไม่ได้มีหลักฐานที่จะยืนยันว่าฉันไม่ได้ทำผิด แต่จริงๆ ครอบครัวนี้เขาไม่รู้จักทนายหรือเปล่าผมว่าจริงๆเราควรปรึกษาทนายได้นะ ถ้าเกิดคุยว่าโทษมันจะประมาณไหนบางทีทนายก็เขาก็อาจจะช่วยหาหลักฐานมาแบ็คเขาอาจจะช่วยแนะนำได้เนาะ อาจจะไม่ต้องถึงขนาดต้อง หนีออกจากบ้านไป20 ปีก็ได้แต่โอเคครอบครัวนี้เขา อาจจะ ไม่มีตังค์จ้างทนายแล้วกันก็เป็น setting ที่ยอมรับโอเคเราเซต เราคนดูก็สมมุติตัวเองว่าถ้าเกิดเราเจอเรื่องนี้ เชี่ยเราต้องทำยังไงวะเราต้องเชื่อพ่อหรือกูควรจะหนีไป จนป่านนี้ผมก็ยังตอบตัวเองไม่ได้ว่า กูควรจะทำยังไงวะถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเรา ก็ถือว่าเป็นคอนฟ lict ที่แข็งแรงเลย แล้วก็มีเรื่องคอนฟ lict เกี่ยวกับครอบครัวของดาวโป๊ ก็ จริงๆอันนี้ผมว่ามันตัดได้อะ เราไปเน้นดราม่าหลักของเรื่องดีกว่า ให้มันถึงดีกว่าเพราะว่าทำไทม์ไลน์นี้ ก็ไม่ถึงเราไม่ได้เห็นความแบบ อายของลูกถึงขนาดนั้นมันมีซีนเดียวเองซีนเล็กๆฉายให้เห็นว่าลูกต้องอายมากแค่ไหนที่ แม่เป็นดาวโป๊แต่ว่า ต้องโกหก ให้แม่สบายใจ ฉายให้ดูเลยว่าสมมุติในเกสต์เฮาส์ฝรั่งมาลวนลามแม่เนี่ย แล้วเราเป็นเด็กอ่ะ ตอนนั้นเราเป็นเด็กเราก็ ยืนดูฉายให้เห็นถึงความ disgust ของ คนที่มาทำกับแม่หรือ การกระทำของแม่บางอย่าง แล้วเรารับไม่ได้ยังไง ผมว่ามันจะเป็นเหตุผลแข็งแรงพอที่ ลูกจะคิดว่าเชี่ยกูไม่อยู่แล้ว หรือแม้แต่ผัวที่เลิกกันไปอ่ะ เราก็ไม่ได้เห็นซีนว่าผัว เขารู้สึกยังไงแค่ไหน อย่างไรอ่ะ เรายังไม่เห็นถึงความขยะแขยงที่มีต่อเมียจนถึงขั้นเลิกออกไป แล้วก็เป็นอีกเส้นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของแหม่มที่ป่วยเป็นมะเร็ง อันนี้ก็ไม่ถึง ปกติเป็นมะเร็งคุณต้องเห็นแล้วร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงมีความเจ็บปวด แสดงให้เห็นเลยแล้วก็อาจจะผมร่วงอาจจะผอมซูบลงแล้วอาจจะเขาเป็นมะเร็งเต้านมเนาะอาจจะอาการมันคือยังไงมันต้องปวดหรือเปล่า มันต้องมีความเจ็บปวดเป็นไข้ อะไรโรคแทรกซ้อนอะไรบางอย่างให้เราเห็นเนาะ แต่อันนี้ เหมือนไม่ได้เป็นอะไรอะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรอะ แล้วเขาแค่พูดกันว่าเขาเป็นมะเร็ง ไม่ได้สื่อว่าต้องการพลังใจมากแค่ไหน จนจบสุดท้ายทุกคนต้องร่วมให้กำลังใจจน สุดท้ายเขารอดชีวิตมาได้ เรายังไม่ได้เห็นถึงการต่อสู้ของเส้นไทม์ไลน์นี้เลย เห็นการต่อสู้เห็นอุปสรรค ซึ่งผมคิดว่าก็ตัดได้ตัดออกไปได้ก็เส้นเรื่องของ บุ้งนะ แล้วก็เส้นเรื่องของบุ้งเนาะ ที่ อันนี้เป็นเคสพ่อมีเมียน้อย ผมว่าบุ้งยัง ด้วยความที่โคตรผู้ชายเลยเป็นตัวละครผู้หญิงที่โคตรผู้ชายเลย ผมว่าตัวละครนี้สุภาพเกินไป คือผมขัดใจในส่วนของตอนที่พ่อมา โดนจับได้แล้วก็มาสารภาพเนาะ พ่อเขาก็จะอธิบายว่าตัวเอง ทำดีแล้วยังไงเนาะซึ่ง เชี่ย มึงไม่ได้ทำดี มีสองบ้านแล้วไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนี่ก็อยู่ดีมีความสุขกันนี่นาทำไมถึงจะรับไม่ได้ล่ะ กูคิดในใจเชี่ยนี่ไม่ได้สำนึกผิดเลย คือช่วงนั้นก็จะไม่มีคำขอโทษออกมาจากปากพ่อเลยขอโทษอย่างจริงใจอะเนาะ แต่เป็นการแก้ตัวมากกว่าว่า กูก็เลี้ยงมึงดูโอเคนี่ใช่มันก็จริงแต่ มึงทำผิด ผมสมมุติตัวเองว่าเป็นบุ้ง พ่อนี่หน้าด้านเนาะ มันต้องคำนี้มันต้องหลุดออกมาแล้วแต่ว่ามันไม่มี ผมเลย อาจจะไม่ถึงใจผมเนาะ สิ่งที่ผมชอบก็คือ การพูดถึงครอบครัวของบุ้ง มันชวนให้คิดว่า กูมีสองบ้านก็จริงแต่ว่า มึงก็มีความสุขดีนี่มึงก็แฮปปี้ดีนี่ ทำไมมึงถึงรับไม่ได้ ผมก็ ทำไมถึงรับไม่ได้วะ ชีวิตมึงไม่ได้ขาดอะไรเลยนี่ บุ้ง มันก็ฝากให้เราไปคิดแล้วก็ตัวละครแม็กเนาะที่พูดกับป๋า พูดเรื่อง การมีสองครอบครัวตอนแรกก็ไม่ได้อินแต่ตอนหลัง เราก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวมันก็ชวนให้เราคิดว่า หรือจริงๆครอบครัวมันไม่จำเป็นต้องเป็นสายเลือดเดียวกันถึงจะนับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันได้ แค่คุณรู้สึก อบอุ่นแล้วก็ผูกพัน นั่นก็คือครอบครัวแล้วหรือเปล่า มันก็ฉุกคิดว่าถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์ที่ความสัมพันธ์ที่เราไม่ได้เป็นญาติกันแต่ว่า เราให้ความอบอุ่นให้ความรักต่อกัน นั่นก็คือครอบครัวหรือเปล่าครอบครัวข่าวสาม แล้วก็ฉากที่ แม็กตัวจริงบอกว่า เธอรู้สึกว่าเหมือนมีครอบครัวจริงๆเลยแต่ว่า ฉันสิกลับรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่ครอบครัวของฉัน มันก็ชวนให้เราคิดไปต่อว่าโซแสดงว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นคนในสายเลือดเดียวกัน แต่ ไม่ได้มีความรักให้ต่อกัน นั่นไม่ใช่ครอบครัว แอสการ์ดคือผู้คน ครอบครัวคือความรักที่มีต่อกัน จริงๆการโกหกเนี่ยถ้าไม่ใช่มิจฉาชีพ มัน ทุกข์ใจนะ มันคือความไม่สบายใจ แต่ซีรีส์โชว์ผลออกมาได้น้อย จริงๆการโกหกมันเครียดมันต้องคิดว่า กูจะอธิบายยังไง1 2 3 4ถ้าเกิดเขาสงสัยอันนี้เราจะมีวิธีการคิดอะไรคือเราจะคิดเรื่องที่มันไม่ต้องคิดในเวลาที่เราพูดความจริงต่อกันน่ะ เรายังไม่เห็นอาการ กดดันเลิกลากเหงื่อแตกการความทุกข์ใจที่จะถูกจับได้ความคิดมาก แต่ว่าในเรื่องก็มีการจับโกหกด้วยการจับชีพจรนะ แต่ว่าจริงๆ ไม่ใช่โกหกแล้วชีพจรจะต้องเปลี่ยนเลยมันไม่ใช่สูตรสำเร็จขนาดนั้นถ้าชีพจรมันจะผิดปกติอ่ะมันก็ต้องผิดปกติจากความเครียดความกดดันที่ ในการโกหกอ่ะ โอ้เราจะคิดมากเลยถ้าเกิดเขาตอบแบบนี้แสดงว่าเขารู้เรื่องแล้วใช่ไหมหรือจริงๆเขาไม่รู้เขาจะคิดยังไงกับเรานะ ทำไมเขามองตาเราอย่างนั้นจริงๆเขารู้เรื่องแล้วใช่ไหมหรือจริงๆเขาไม่รู้นะ คิดไปเรื่อย อาการแบบนี้ต่างหากที่จะทำให้ชีพจรมันเปลี่ยนไปเนาะ เมื่อกี้เราพูดโอเคแล้วใช่ไหมหรือว่าเมื่อกี้เราเผยไตอะไรบางอย่างเมื่อกี้เราพูดมากเกินไปหรือเปล่า เมื่อกี้เราพูดขัดแย้งกับรอบที่แล้วหรือเปล่านะ เราไม่ได้เห็นความทุกข์ความเครียดของตัวละครในการ โกหกเลย ผมว่าหลายๆคนก็เคย ผ่านการโกหกมาไม่มากก็น้อย แล้วเราก็จะพบว่าชิมแม่งโคตรเครียดเลยว่ะ โคตรไม่มีความสุขเลยว่ะกูเลิกดีกว่าว่ะ แต่ซีรีส์ไม่ได้ฉายความรู้สึกแบบนี้ให้เราเห็นเลย แล้วก็การโกหก โอเคมันก็ พอให้เห็นว่า เรื่องมันจะบานปลายเรื่องมันจะใหญ่ขึ้นแต่ถ้ามันต่างกับ ถ้าเกิดเราพูดความจริงมันแค่จะช็อต feel แค่ณตอนนั้นแหละแต่หลังจากนั้นเราก็จะปลดล็อก เหมือนปลดทุกข์ความเครียดออกไป แต่ถ้าเราเลือกที่จะโกหก เราเจอกัน เราโกหก ครั้งที่สองมาเจออีกเราก็ต้องโกหกอีก ครั้งที่สามเอาแม่งชวนเพื่อนมาอีก เราก็ต้องโกหก1 2ต่ออีก คนที่สี่ ชวนเพื่อนขึ้นมาอีก กลายเป็นโกหก3คนโอทำให้เรา ความเชื่อนี่มันรุนแรงกว่าไวรัสนะ การแพร่ระบาดของมันนะ ว่าคุณจะเห็นความเชื่อทางการเมืองมันอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆคนสองคนเสร็จแล้วเขาก็พูดต่อๆกันไปคนก็เริ่มเชื่อ กันมากขึ้นจนสุดท้ายมันข้ามทวีปข้ามประเทศจนกลายเป็นทั้งโลกเหมือนความเชื่อทุนนิยมเนี้ยมันอาจจะเริ่มต้นจาก อังกฤษ การปฏิวัติอุตสาหกรรม ทำให้คนเชื่อเรื่องทุนนิยมแล้วค่อยๆขยายวงกว้างออกไปจนทั้งหมดทั้งโลกเชื่อเรื่องนี้ หรือจะเป็นความเชื่อคอมมิวนิสต์อาจจะเริ่มจากมาร์กซิสต์เยอรมันแล้วก็ค่อย จนเปลี่ยนระบบการปกครองของประเทศได้ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดเราทำให้เชื่อว่าเราคือครอบครัวความเชื่อนี้มันก็จะขยายไปสู่เพื่อนบ้านไปสู่ในชุมชนทำให้เราโกหกครอบครัวตัวเองไม่พอโกหก เพื่อนบ้านอีกมันยิ่งกว่าโรคระบาดอีก มันก็นำมาซึ่งความทุกข์พอยิ่งอธิบายคนหมู่มากมันก็ยิ่งผิดเพี้ยนกันไป มันก็ชิบหายมันก็ยิ่งเครียด มันก็จะมีนายท่าเนาะก็เป็นเจ้าหนี้แหละที่ตัวปีเตอร์เขาไปติดเงินอยู่ แล้วก็ต้อง หนีออกมา เพื่อที่จะไปงานศพแม่เนาะ แต่ว่าตอนสุดท้ายเขาก็คุยกันว่า เอ้า แล้วทำไมไม่บอก ถ้าบอกก็เดี๋ยวมาส่งให้ถึงที่เลย อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้เนาะแต่ว่ามันก็ให้เห็นว่า ทำไมเราไม่คุยกันล่ะให้ไปไม่ให้ไปยังไม่รู้เลย ก็คุยกันก่อนก็ได้ หนีมาแบบนี้มันก็ดู น่าสงสัยแหละ ถ้าไม่ให้ไปก็หนีออกมาก็ได้แต่นี่ยังไม่ได้เริ่มนับหนึ่งเลย แล้วก็ การโกหกโอเคคนโกหก มีส่วนผิดแล้ว แต่ ข้ออย่างที่สองเขาก็ชวนตั้งคำถามว่า แล้วทำไมเขาถึงไม่กล้าพูดความจริงกับเรา มีปัญหาที่เราหรือเปล่า มันก็ชวนให้คนฉุกคิดสงสัยว่า ที่เขาไม่กล้าพูดความจริงกับเราอ่ะ หรือเป็นเพราะเราวะ ส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ฝาก ให้คิดได้หลายประเด็นมากๆเลย ถ้าใครชอบแนวคิดปรัชญา โซเครติสเนี่ย มาดูเรื่องนี้ก็น่าจะ โอ้ยไม่ต้องนอนเลยคิดได้หลายเรื่อง จริง นี่ก็ถือเป็นหนังที่ดีเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบมีจุดบกพร่องบ้างแต่โดยรวมแล้วความรู้สึกในการดูก็คือ มันได้ข้อคิดอะ มันได้ข้อคิดที่ เราคิดไปได้อย่างลึกซึ้งอะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวความสัมพันธ์ การโกหก ก็คือเป็นหนังที่ดี ดูได้ไม่เสียเวลา ภาพสวย ผมเคยไป backpack ที่พังงา เป็นจังหวัดที่ไม่บูมเลย เป็นจังหวัดรองด้วยซ้ำ แต่วิวหลักแสนหลักล้าน มันจะบูมอยู่ไม่กี่ที่ไม่กี่จุดก็คือ อ่าวเสม็ดนั่นแหละ เสม็ดนางชี แต่มันจะมี ไอตัวอำเภอหรือว่าถนนระหว่างเส้นทาง ข้ามอำเภอเงี้ย มันจะเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยภูเขาหินปูน ในเมืองในอำเภอเมืองคุณก็จะเห็น ภูเขาหน้าตาแปลกๆ ไม่ต้องไปไกลถึงวังเวียงเลย คุณก็จะเห็นทิวเขาอวตารอยู่ที่หน้าบ้านของคุณ อยู่ที่โรงเรียนของคุณ ใกล้ๆแทบจะขับรถไปชนได้เลย หนังเรื่องนี้ก็น่าจะทำให้คนรู้จักพังงามากขึ้น